รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Beauty Expert. Beauty Expert. Beauty Expert.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แตงพงศกรครับ
หวานพิมราเจริญภักดีค่ะ
ครับ อยู่กับเรานะครับในรายการ Beauty Expert ครับผมรายการที่จะไขข้อข้องใจทุกข้อสงสัยนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมความงามครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพราะเราจะมีทีมศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์ในการแปลงโฉมให้กับคนดังทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ถูกต้องครับ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมค่ะ ทีม Beauty Expert ของเรานะคะจะมาเจอกับคุณผู้ชมหน้าจอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางช่อง ห้า ค่ะ
รายการของเรานี่ได้เตรียมผู้เชี่ยวชาญไว้ให้แล้วนะครับ เป็นหนึ่งในทีม
ค่ะ
Beauty Expert ของเรานะครับ รอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะครับ ในช่วง Medical Knowledge ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
ค่ะ
ใบหน้าผู้ชายเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนแปลงให้มันมีลักษณะเหมือนผู้หญิงได้
ครับที่หน้าผากที่เป็นผู้ชายที่แบนราบแล้วก็มีโหนกคิ้วสูงเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำกรอกระดูก
อืม ค่ะ การศัลยกรรมตกแต่งมันเป็นการแก้ไขจุดบกพร่อง และทุกอย่างก็สามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวไกลแล้วในสมัยนี้เนาะ
อืม ครับผม ครับ เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ทุกคนกำลังรอคอยกันนะครับ นั่นก็คือช่วง
ค่ะ
Medical Knowledge นั่นเองครับ ความรู้ทางการแพทย์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญคนเดิมนะครับผมนั่นก็คือนายแพทย์กมลพันธ์ศรีทุมนั่นเองครับผมศัลยแพทย์ตกแต่งประจำทีม Beauty Expert ของเรานะครับ ตอนนี้ไปพบกับคุณหมอเลยครับ
ขอเชิญคุณหมอเลยค่ะค่ะ
สวัสดีครับเอาละครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้พูดคุยกับคุณหมอไปแล้วนะครับ คุณหมอได้อธิบายแล้วว่า ลักษณะใบหน้าของผู้ชายกับผู้หญิงนี่มีความแตกต่างกันทางธรรมชาติอย่างไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันว่า ใบหน้าผู้ชายเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนแปลงให้มันมีลักษณะเหมือนผู้หญิงได้
ค่ะ
ครับผมต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพสามมิติเลยนะครับ
ส่วนแรกเริ่มจากตรงไหนคะคุณหมอคะ
การเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนใบหน้าผู้ชายให้เป็นผู้หญิงนะฮะก็จะมีการทำผ่าตัดหลายๆอย่างโดยหลักการแล้วเราก็จะแบ่ง เป็นสามส่วน เท่าๆกันนะฮะส่วนบนซึ่งตั้งแต่ระดับคิ้วขึ้นไปจนถึงไรผมก็คือด้านบนซึ่งประกอบด้วย โหนกคิ้วหน้าผากและก็ไรผมนะครับที่หน้าผากที่เป็นผู้ชายที่แบนราบแล้วก็มีโหนกคิ้วสูงเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำกรอโหนกคิ้วนะครับให้บางลงมาโดยใช้เครื่องกรอนะฮะ
ค่ะ
หน้าผากที่มีกระดูกโหนกคิ้วก็จะแบนลงไปแล้วก็เสริมด้านบนด้วยวัสดุบางอย่างทางการแพทย์นะฮะอาจจะเป็นซิลิโคนจะเป็นวัสดุ อย่างอื่นหลายๆอย่างนะฮะหรือบนซีเมนต์แล้วแต่ศัลยแพทย์จะแนะนำนะครับถ้าสูงมากๆเราก็ต้องผ่าตัดยุบเข้าไป
โอ้โห
นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูที่ไรผมแล้วก็ดึงลงมานะครับ ซึ่งภาพสามมิติก็เห็นอธิบายเห็นว่าการดึงไรผมลงมาโดยการทำแผลนะฮะเป็นแผลเป็นลักษณะของ ซิกแซกนิดนึงเพื่อจะให้ไม่ให้ดูดูชัดเกินไปนะครับดูไม่หลอกตามากเกินไปนะครับก็จะพอแล้วก็เราก็จะตัด ผิวหนังส่วนบนออกแล้วก็ดึงลงมาดึง
คะ
ดึงลงมาก็ได้เหรอครับอย่างนี้ดึงลงมาเลยใช่ไหมครับ
ลงมา ดึงลงมาแล้วก็จัดให้เป็นรูป ทรงรูปไข่
อ
โอ้โห
นะครับด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะทำให้หน้าผากผู้ชายที่แบนราบแล้วก็มีโหนกคิ้วสูงเนี่ยกลายเป็นหน้าผากที่โค้งมนเป็นแบบผู้หญิง
ืม
โอ้โหส่วนที่ขาดก็เรียกได้ว่ามีการเติมส่วนที่เกินเราก็มีการตัดทอนลง
นะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ไป
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศัลยกรรมตกแต่งมันเป็นการแก้ไขจุดบกพร่อง
ครับ
และทุกอย่างก็สามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวไกลแล้วในสมัยนี้เนาะ
อืม ครับผม ครับ
ต่อไปนะครับก็เป็น ช่วงกลางก็คือบริเวณตาแล้วก็ฐานจมูกนะฮะถึงฐานจมูกนะครับดวงตาก็จะประกอบด้วยโหนกแก้มแล้วก็จมูกนะครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนไป แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีความ เด่นชัดมากน้อยเพียงใดนะฮะภาพสามมิติก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนจมูกทำให้ใหญ่เป็นเล็กแล้วก็ยุบโหนกแก้มนะครับอาจจะเป็นทั้งด้านหน้าด้านข้างหรือเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะครับครับส่วนล่างก็ประกอบด้วย ริมฝีปากคางแล้วก็กรามนะฮะ ส่วนกรามเนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่าตัด ทำให้ ขากรรไกรกรามช่วงกรามเนี่ยให้เป็นรูปโค้งมนขึ้นตั้งแต่เป็นผู้หญิงมากขึ้นนะฮะคางที่หนาใหญ่กว้างหรือเป็นเหลี่ยมหรือคางบุ๋มเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้โดยการตัดกระดูกบางส่วนลงไปหรือยาวลงไปแล้วก็ตัดให้สั้นลงนะครับริมฝีปากซึ่งในลักษณะผู้ชายที่ค่อนข้างจะแบนไม่มีน้ำมีนวลเราก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดหรือยกขึ้นมาให้เป็นรูปกระจับได้นะครับก็ทั้งสามส่วนที่ได้อธิบายไปแล้วก็จะทำให้ใบหน้าผู้ชายซึ่งมีลักษณะ แข็งกระด้างเนี่ยให้ดูเป็นอ่อนละมุนเป็นใบหน้าผู้หญิงที่สวยงามมากขึ้นนะครับ
อืม
ฟังดูไม่ยากนะครับแต่ว่าแหมถ้าจะทำจริงๆก็คงต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจกันพอสมควรนะครับผม
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ได้รับความรู้ดีๆจากคุณหมออีกแล้วนะครับผมก็ต้อง
คุณหมอให้ความรู้เรา ใช่แล้วค่ะ
ขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
เรื่องราวที่น่าสนใจยังมีรออยู่ในรายการอีกใช่ไหมครับมีอะไรครับผม
ใช่แล้วค่ะช่วงหน้านะคะจากที่เราติดค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ
จำได้แน่นอนครับ
ฝาแฝดของน้องเพนจะมาในรายการของเรานะคะรับรองเลยว่าพี่แตงกรี๊ดอย่างแน่นอนเพราะว่าสวยไม่แพ้กันเลย
ครับผม ครับ เราได้เห็นน้องสาวไปแล้วนะครับว่าสวยขนาดนี้นะครับพี่สาวก็มีความสวยไม่แพ้กันครับผมไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
คนนี้คือคุณเพลงเป็นพี่สาวและนี่ก็คือคุณเพลงนั่นเอง
Beauty Expert.
จากที่ดูเป็นผู้ชายให้เป็นผู้หญิงมากขึ้น
ครับ
จะต้องผ่าหัวค่ะ ใส่น็อตตรงนี้
ครับ
บนใบหน้านี้ทำสองจุดค่ะ จะฝากถึงคนที่คิดจะศัลยกรรม อันดับแรกเลยต้องพอใจในสิ่งที่ตรงนั้นพอ
Beauty Expert. Beauty Expert. Beauty Expert.
ซึ่งก่อนที่ทั้งสองคนนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของพวกเธอนะครับตอนนี้ไปชมกันนะครับว่าการศัลยกรรมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของฝาแฝดคู่นี้อย่างไรบ้างครับในช่วง Inside Story ครับ
Beauty Expert.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรายการเราได้นำเสนอเรื่องราวของน้องเพ้นศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต
ต้องยอมรับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงจากผู้ชายเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยนะครับว่าทำไปทั้งหมดกี่จุดครับ
ทั้งหมดหกจุดค่ะ
หกจุดนี้คือทำรวดเดียวเลยหรือเปล่า
ทำทีเดียวเลยค่ะ
เธอเป็นชาวนครปฐมพ่อแม่มีอาชีพค้าขาย มีพี่น้องซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมด สาม คน น้องเพ้นมีฝาแฝดที่เหมือนกันมาก ชื่อน้องเพลง ซึ่งตอนนี้ทั้งตัวเองและพี่ชายฝาแฝดก็ได้กลายเป็นสาวประเภทสองทั้งคู่
คือครอบครัวเพนเนี่ย อย่างเพนจะมีพี่น้องหมดสามคนเป็นผู้ชายหมดเลย ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงสองคนเป็นฝาแฝดก็จะมีเพลงคนหนึ่งค่ะ ชื่อเพลง
แฝดพี่
แฝดพี่ค่ะตั้งแต่เด็กก็สนิทกันค่ะ เพราะอยู่ด้วยกันมาตลอด มีอะไรก็คุยด้วยกันทุกเรื่อง
ก็เลยต้องเป็นทั้งคู่ก็ต้องไปตามเงี้ย สอนให้เป็นคนดีทั้งคู่นะ ดีกว่าให้ไปเป็นอื่น ถ้าเกิดเป็นผู้ชายถ้าเก๊ไปมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ย
เครียดหนักกว่าเดิมอีก
ไปติดยาอะไรก็อาจจะเครียดกว่านี้
ความฝันของสาวประเภทสองทุกคนนั่นก็คือการทำศัลยกรรมให้เหมือนผู้หญิงที่สุด ซึ่งฝันของน้องเพนก็เป็นความจริง เมื่อได้รับโอกาสในการทำศัลยกรรมทั้งใบหน้า ก็เปลี่ยนชีวิตน้องเพนทันที ซึ่งเดิมน้องเพนมีอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหาร แต่หลังจากที่น้องเพนได้ทำศัลยกรรมใบหน้าจนสวยและดูดีขึ้นมาก โอกาสดีๆในชีวิตก็ก้าวเข้ามา เมื่อเจ้าของร้านเลื่อนตำแหน่งให้จากที่เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นถึงสองตำแหน่ง คือเป็นกัปตันและเป็น reception entertain ลูกค้า
ค่ะ ก็เพลงก็ทำทำศัลยกรรมตาสองชั้นนะคะ ส่วนเพนก็ทั้งหน้าเลย บางคนอาจจะคิดว่าทำไปทำไมสิ่งที่ธรรมชาติให้มาดีอยู่แล้ว แต่มันมีบทบาทกับชีวิตนะคะ การศัลยกรรมมันทำให้อย่างเพนเนี่ยศัลยกรรมมา บทบาทในชีวิตเพนก็เปลี่ยนไปทั้งหน้าที่การงาน การเข้าสังคม การใช้ชีวิตประจำวัน ความมั่นใจ ความมั่นใจก็เป็น จุดเริ่มต้นอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้เราทำในสิ่งที่ เราไม่เคยทำแล้วเรากล้าทำ
พอรู้ว่าลูกจะไปทำศัลยกรรมใหม่อะไรเงี้ยก็บอกว่า ไม่กลัวเจ็บหรอ ว่าหน้าเก่าก็ดีอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเมื่อคิดตัดสินใจแล้วแม่ก็ไม่ว่าอะไรว่า ก็สวย <laughs> สวยกว่าหน้าเก่า <laughs> ก็สมกับที่ความสวยของหนูนั่นแหละ <laughs> ว่าเงี้ย
ซึ่งวันนี้เราจะเปิดตัวฝาแฝดที่เหมือนกันของน้องเพนไปดูว่าศัลยกรรมจะสามารถเปลี่ยนชีวิตฝาแฝดคู่นี้ได้ขนาดไหน ห้ามพลาด
เอาละครับขอต้อนรับนะครับน้องเพลงกับน้องเพลงนะครับ
ค่ะ
มาอยู่กับเราในรายการแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเชิญนั่งก่อนเลย
โอ้โหนี่คือ
อะไรคะพี่แตงโอ้โหโอ้โห
สวยทั้งคู่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าหน้าเหมือนกันมากเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ ถูกต้อง
คนนี้คือคุณเพลงเป็นพี่สาวและนี่ก็คือเราพบกันแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเพลงนั่นเอง
น้องเพนของเรานั่นเองนะคะ
ครับผมทั้งคู่เป็นฝาแฝดกันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เราก็มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการทำศัลยกรรม
เราทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมคะพี่แตงว่าน้องเพนทำหกจุด
ที่ ครับผม หก จุดและไม่ใช่ หก จุดแบบธรรมดาเป็น หก จุดที่ทำเสร็จในครั้งเดียว
ใช่แล้ว
ทำทีเดียวเสร็จรวดเดียวเสร็จ
ค่ะ
ถามคุณเพนก่อนเลยดีกว่าครับว่าทั้ง หก จุดเนี่ยมีอะไรบ้างครับบนใบหน้า
ค่ะ ทั้งหมด หก จุดนะคะ ก็จะมีหน้าผากค่ะ
หน้าผากหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็กอกระดูกคิ้ว
กระดูกคิ้ว
ค่ะแล้วก็ตาสองชั้นค่ะ
สอง ตาสองชั้น
แล้วก็จมูกค่ะ
จมูกก็คือเสริมจมูกไปนะครับ
เสริมจมูกค่ะ แล้วก็ทำปากปากบาง
ปากบางครับผม
ค่ะแล้วก็
และอย่างที่ หก สุดท้าย
แล้วก็คางค่ะ
คาง โอ้โห ครบเซตนะครับผมทั้งหน้าเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
Beauty Expert.
คือทำทีเดียวนี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บนะคะ
ไม่ไม่เจ็บใช่ไหมครับผม
ไม่เจ็บ
ลงลึกไปในรายละเอียดทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มจากหน้าผาก หน้าผากนี่ต้องทำอะไรบ้างครับ
หน้าผากก็คือจะต้องผ่าหัวค่ะ
ครับ
เพื่อเสริมเพจให้โค้งนูน ให้หน้าจากที่ดูเป็นผู้ชายให้เป็นผู้หญิงมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตนะครับ ล่วงเกินอาจจะอยากสัมผัสอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ เหมือนเหมือนกะโหลกเราจริงๆนั่นแหละค่ะ
ครับผม อุ้ย
เหมือนไหม
ไม่กล้ากดแรงแต่ว่าเหมือนมาก
เขาผ่าตรงไหนเวลาใส่เข้าไปอะคะ
ผ่าเหมือนที่คาดผมเลยอะค่ะ จะผ่าตรงนี้
ตรงนี้
ใช่
อืมครับ
แต่คนส่วนใหญ่จะสงสัยนะคะ
ผ่าเปิดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
คนส่วนใหญ่จะสงสัยว่า เอ๊ะผ่าหัวทำไมถึงไม่โกนหัว
อ่าใช่
เอาไม่ต้องโกนเหรอครับ
ใช่
ใช่ใช่
ตอนนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าหมอเขาเก่งมาก เขาจะแบ่งผมแล้วเขาก็จะกรีด
อื
โดยที่ไม่ต้องโกนผมออกพอพอคนถาม
ม จริง
เสริมเพศผ่าผ่าหัวแล้วทำไมผมยังอยู่ บางคนก็งงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมคุณหมอกมลได้อธิบายให้เราฟังก็จะบอกว่าหน้าผากของผู้ชายนี่จะมีลักษณะลาดเอียงและก็แบนมากกว่านะครับก็
ค่ะ ใช่
ใช่
เป็นการไปเสริมให้ดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
มากขึ้นนะคะ
ครับผมส่วนต่อไปเป็นส่วนของการกรอกระดูกคิ้ว
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กอกระดูกคิ้วนี่คือเพนไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณหมอใช้เครื่องมือเข้าไปทางไหน เพราะว่าเพนหลับอยู่ดูเรียบบางลง
ก็ต้องเท้าความเดิมนิดนึงที่คุณหมออธิบายไว้ว่ากระดูกคิ้วของผู้ชายนี่จะมีส่วนที่สูงกว่าผู้หญิงจะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีความเป็นสันเป็นรูปทรงมากกว่านะครับของผู้
จะมีความโหนกกว่านิดนึง
ใช่
ค่ะ
หญิงจะมีความโค้งมนแล้วก็
อืม
เข้ากับใบหน้าตาสองชั้นอันนี้เราได้ยินบ่อยแล้ว
ค่ะ
ตาสวยนะ
ค่ะ
ตาสวยมากใช่ครับ
ของเพนนี่ตาสองชั้นคือจะมีผ่าดึงหัวตาด้วย
ใช่
อืม
เพื่อให้ดูเฉี่ยวแล้วก็
คือ
ธรรมชาติ
ไม่ได้เป็นการกรีดแบบทั่วไปที่เราเคย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินนะครับ
การเปิดหัวตาจะต้องผ่าเย็บตรงหัวตาเพื่อดึงเข้ามา
เราเรา
จุดนี้
ดึงเข้ามา
เราต้องเจาะไปตรงไหนอะคะ
ทรมานจริงๆ
หมอน่าจะเย็บเย็บเย็บคือดึงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ตาดูไม่ไม่ให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อ๋อ
และจมูกล่ะครับจมูก
จมูกก็เสริมซิลิโคนค่ะ
ดูดูเป็นจมูกผู้หญิงจริงอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คุณหมอบอกเรานะคะว่าจมูกผู้หญิงจริงเนี่ยจะมีลักษณะเรียวๆเล็กๆนิดนึง
ครับ ถูกต้อง
ใช่
จมูกเขาสวยมากเลยอะ
สวยครับ
ใช่ค่ะคือการทำหลายๆ การทำทีเดียวกันเนี่ยก็คือคุณหมอก็จะออกแบบหรือไม่ก็ดูใบหน้าเราว่าทำอันนี้อันนั้นมากน้อยแค่ไหนมันจะรับกัน
ครับ อืมครับผม
ใช่
แล้วในส่วนของปากล่ะคะเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าน้องเพนบอกว่ามีการเย็บริมฝีปากให้บางขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเย็บริมฝีปากให้บางขึ้นค่ะ
อืม เย็บอย่างเดียวเหรอครับต้องตัดต้องอะไรไหมครับ
เย็บข้างบน ก็เย็บลงอะค่ะ น่าจะตัดชิ้นเนื้อออกบ้างก็คือเย็บลงให้บางลง
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคาง
คางได้ยินมาว่าคางนี่เป็นส่วนสำคัญมากแล้วก็ทำได้ยาก
ค่ะ ใช่
ค่ะคางก็นี่คือจะผ่าข้างในข้างในช่องปาก
ช่วยเล่าหน่อยครับ
หมอก็คงจะตัดเนี่ยค่ะ ตัดกระดูกตรงนี้ เพราะว่าเพนเป็นคนมีคาง
ครับ
คางแต่คางเพนหลบไป
อืม
คือหมอต้องการให้คางเนี่ยยื่นออกมา
อืม
เพื่อ
คำว่าหลบไปนี่คือมันถอยหลังเข้าไปลึกไปใช่ไหมครับ
หลบก็คือ ใช่ค่ะ เป็นคางตรงๆอะค่ะ หมอก็เลยต้องต้องดัดออกแล้วก็ใส่น็อตตรงนี้
ครับใช่
ค่ะน่าจะใส่ข้างละตัว
ข้างละตัวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ดัดกันมายังอยู่เขาคือคงกระดูกคงเข้าหมดแล้วค่ะเพราะหายแล้ว
ครับ ครับอันนี้คือทำมานานแล้วใช่ไหมครับ
เก้าเดือนแล้วค่ะแปดถึงเก้า
เก้าเดือนนะครับ
เก้าเดือนแล้ว
เดือนแล้วค่ะ
โอ้
พอ
เนาะ
โห
แปด
จริงๆแล้วใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
ใช่ใช่ใช่
หกชั่วโมงค่ะ
จุดละชั่วโมง
พูดง่ายๆเลยคือเป็นการผ่าตัดครั้งเดียวที่นานถึงหกชั่วโมง
ยังไง
ใช่แต่ถือว่าเร็วนะถ้าเทียบกันแล้วเพราะว่าทุก
ใช่ค่ะ
ครับ
จุดดูมีขั้นตอนที่ที่ละเอียดมันเหมือนเป็นงาน
เยอะมาก
อืม
ละเอียดจริงๆ
ตอนแรกที่ฟื้นตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาอันดับแรกก็อยากเห็นใบหน้าใหม่นะคะ
อยากจะหยิบกระจกยักษ์ยักษ์มาดูเนาะ
อยากใช่ ใช่ค่ะอยากเห็นใบหน้าใหม่แต่ว่าอีกแว็บหนึ่งก็อืมทำไมไม่รู้สึกเจ็บเหมือนตอนที่เราก่อนเข้าห้องผ่าตัดแล้วเราคิดว่าต้องเจ็บมากแน่เลยเพนตื่นมาเนี่ยอาการบวมน้อยมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเขียวฟกช้ำไม่มีเลย
ครับ
อืม
เพนยืนยันได้เลยค่ะว่าเพนไม่มีเพนไม่มีไม่มีการฟกช้ำเลย
คือไม่เป็นอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผมเราคิดว่าเราต้องแบบโอ้โหเหมือนโดนรถชนมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
Beauty Expert.
อืม
พักฟื้นอยู่กี่วันคะถึงจะกลับไปใช้ชีวิตปกติ
เอ่อเพนพักฟื้นที่โรงพยาบาลสิบวันนะคะแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อเกือบสองเดือนค่ะ
ครับ ตอนนั้นตื่นเต้นไหมครับที่น้องสาวทำได้รู้เรื่องไหม
โอ้โห ตื่นเต้นมากตอนที่รู้ว่าเขาจะได้ทำอิจอิจฉาเล็กน้อยๆเลยค่ะ
อ๋อ
อิจฉาเล็กๆ
แบบว่า
อิจฉานะครับ
น้อย
ว่าโอ้โหจะได้ทำทั้งหน้า
แต่ผมเชื่อว่าในความเป็นพี่สาวเราก็ต้องร่วมยินดีกับเขานะ
ใช่แต่ว่าก็เป็นห่วงเขาตอนแรกว่าโอ้ยทำถึงขนาด
ครับ
เยอะขนาดนี้ถึงขนาดต้องวางยาสลบมันต้องแบบ
ๆอืม
หนักเนาะ
มันก็น่าใช่พอตอนที่เขาผ่าตัดไปเลยค่ะพอไปถึงปุ๊บ แค่เห็นเขาก็แบบโอ้ยสวยแน่
คือเขาโครงมันมันบอก
อันนี้
มันมาใช่ค่ะ
เลยเนาะ หวานก็มีคำถามที่อยากรู้เหมือนกันนะคือตามภาษาแบบว่าคนถอนฟันนิดนึงก็กลัวแล้วเนาะทำหกจุดจุดไหนเจ็บที่สุด
ครับผม
ไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยเหรอ
ใช่แต่ว่า
อืม
สิ่งที่ที่ที่จะหนักหนักกับเพนมากที่สุดก็คือจะเวียนหัวเวียนหัวแล้วเหมือนจะอาเจียนแล้วเราอาเจียนไม่ได้
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราเย็บปากเราอ้าปากไม่ได้ตอนนั้น
อ๋อทรมานเหมือนกันนะ
ไม่ได้
ทรมานเนาะ
คนอยากจะอาเจียนแต่ห้ามอาเจียน
ใช
ใช่ค่ะ
ทำไม่ได้อ่าเราถามพี่สาวบ้างดีกว่าครับผมว่า
่
ค่ะ
เพราะว่าก็เปลี่ยนจาก ผู้ชายกลายมาเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทำอะไรบ้างไหมครับศัลยกรรมบนใบหน้า
บนใบหน้านี่ทำสองจุดค่ะ
สองจุด
มีจมูกกับตาค่ะ
อืม
สองจุดก็สวยแล้วนะครับ
ตา
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ย
Beauty Expert.
จุดแรกก่อนเลยที่จมูก
ที่จมูก
จมูกนะคะ
พอทำจมูกมา
อืม
อืม
ตอนแรกถ่ายรูปมาเนี่ยค่ะโอ้โห ตาแทบจะไหลรวมกันได้แล้วไม่มีเลยค่ะตรงกลางนี่แบนไปเลย
ไม่ไม่มีเลยเหรออ๋ออย่างนี้เวลานอนข้างก็จะเหมือนที่เขาชอบพูดกันใช่ไหมว่ามันไหลรวม
ใช่ ค่ะ <laughs> เอาแบบไหลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตาไหลไปรวมกัน
อืม
คราวนี้พอทำมาพอถ่ายรูปมาอุ๊ย
สวยนะ
เริ่มมีมิติแล้วอ่ะอุ๊ยเริ่ม่
ใช
สวยละอ่ะ
ครับ
เราก็เริ่มขยับไปที่ตาค่ะเพราะตอนแรกตานี่จะบอกเลยว่า
ค่ะ
เป็นคนจีนนะคะเป็นรูปหลานคนจีนก็รู้อยู่แล้วไม่มีเหล่าเต็งเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีเหล่าเตงแล้วนะครับผม
ตาไม่มี มันไม่มีชั้นเลยค่ะ เวลาเขียนอายไลเนอร์เนี่ยค่ะ อันเดียวเนี่ยค่ะคนเขาใช้ประมาณ สี่ห้า เดือน สามสี่ เดือน
เราใช้
ค่ะ
เราใช้ประมาณสามอาทิตย์
สัปดาห์ <laughs> สาม
<laughs> เพราะ
หมด
สัปดาห์
เราต้องกรีดอยู่ตลอด
ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วกรีดทีนะคะเตียงกับแพนด้าเลยค่ะเพราะเราต้องกรีดเพราะเรา
เวลา <chuckles>
เขาสอนบอกว่าคนที่เป็นตาชั้นเดียวให้กรีดอายไลเนอร์หนาๆไว้
ใช่ใช่
พอลืมตามามันจะสวยมันก็จะเข้ารูป
ค่ะ
ครับ
แต่พอตอนเราหลับสิคะ เหมือนคนคิดว่าเราลืมตาเลยค่ะโอ้แบบหลับแบบ
<laughs> เหมือนเราทาอายแชโดว์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนอุ๊ย นี่นอนนี่หลับหรือเปล่า
ไปนอนที่ไหนให้ใครเห็นไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะจะโดนแซวประจำก็เลยตัดสินใจทำตาค่ะ
ครับผม
งั้นว่าขอถามได้ไหมคะว่าคิดว่าการศัลยกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของเราไปในทางไหนบ้าง
ทางที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอย่างเพนเนี่ยเออพอศัลยกรรมมาแล้วพอ
อืม
ได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานขยับเขยื้อน แน่นอนรายได้เรามากขึ้น เราก็ดูแลครอบครัวได้มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
อืมแล้วคุณแม่เนี่ยหลังจากที่ได้เห็นลูกๆทั้งสองแล้วคุณแม่มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่เกิดขึ้นคำพูดนั้นคืออะไรคะ
คือลูกจะเป็นอะไรก็ช่าง
แค่เราดูแลตัวเองได้ก็พอแล้ว
เพราะจริงๆความสวยมันก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
มาทำให้เราได้รับโอกาสดีๆในชีวิตหลายอย่าง
ค่ะ ใช่
ครับผม
แล้วโอกาสนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับเราคนเดียวมันได้มีโอกาสกลับมาดูแล
ครอบครัวของเรา
ครอบครัวของเราด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเลยนะครับ ให้ทั้งสองท่านเนี่ย หรือใครก็ได้สักคนหนึ่งครับ พูดอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ฝากไปถึงเรื่องการทำศัลยกรรม มีอะไรเป็นห่วงคนที่ดูอยู่
ค่ะ
บอกได้เลยครับ
การศัลยกรรมนะคะ ก็คืออยากให้คนที่คิดจะศัลยกรรมก็คืออันดับแรกเลยต้องดูสถานที่ให้ดีๆค่ะ ต้องดูว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไหม มีเครื่องมือทันสมัยไหม แล้วก็การศัลยกรรมไม่ใช่ว่าแค่เปลี่ยนแค่ใบหน้านะคะ ต้องดูแลตัวเองด้วย
ครับครับผม
เพื่อ ให้คงอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนเพลงเองนะคะ จะฝากถึงคนที่คิดจะศัลยกรรม มันต้องมีจุดของเราอะค่ะ คือ
ค่ะ
ไม่ใช่เสพติดศัลยกรรมอะค่ะ ไม่พอใจไม่พอใจทำทำทำจนมันเละอะค่ะ
อืมใช่เราเคยเห็นในข่าวเนอะ
เคยเห็นบางคนใช่ เคยเห็นในข่าวทำจนเละ บางคนสวยอยู่แล้วเราว่าอุ๊ยสวยมากแล้ว ยังไม่พอใจก็ไปทำอีก
ค่ะ
ก็อยากจะฝากไปถึงคนที่ศัลยกรรมเราพอใจในสิ่งตรงนั้นพอ
ครับ
ไม่อยากให้ไปแก้มากหรือ
ครับผม
ทำซ้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ค่ะ
พูดกันภาษาเราก็อย่าทำจนเลยจุดนะครับ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะรายการ Beauty Expert ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องเพนแล้วก็น้องเพลงนะคะที่มาพูดคุยกับเรามาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็มอบความรู้แล้วก็ให้แง่คิด ซึ่งหวานเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนทางบ้านนะที่กำลังคิดอยากจะทำศัลยกรรม
ครับ
หรือว่ากำลังหาข้อมูลนี่เลยวันนี้เรามีแหล่งข้อมูลมาแล้วนะคะทำเลยใช
สวยจริงใช่ครั่บผม ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และรายการของเรานะครับ ก็จะขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ เป็นคนดีของสังคมต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ
Beauty Expert.
คุณผู้ชมค่ะพี่แตงค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวของน้องเพนเนี่ยต้องเรียกว่าศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้เนาะสัปดาห์หน้านะคะเรามีเรื่องราวของการศัลยกรรมความงามในแวดวงของนางงามมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ จริงๆครับผม อืมอืม
รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ ติดตามชมพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Beauty Expert นะครับ ททบห้าแห่งนี้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก่งมากค่ะ หมุนนะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับ
ในเรื่องของการศัลยกรรม
ค่ะ
ก็เปลี่ยนชีวิตเช่นกัน
เป็น sport girl ชอบเล่นฟิตเนสว่ายน้ำเล่นโยคะทำไมมันตัวใหญ่จังเลยเป็นผู้หญิงที่ดูใหญ่
ตัวใหญ่ใจเลยหุ่นเหมือนืเราอะ
อ ม
หุ่นคุณเหมือนเขาแป๊บนึงนะ
ก่อนหน้านี้
อ๋อผมว่า
แหมคุณบิ๊กก่อนหน้านี้
ผมว่าไม่น่า เอ๊ะ
เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาเราเรียกว่าการทำซิกแพคค่ะ ประมาณ สาม เดือนนะคะ อ๋อถ่ายแบบได้แล้วอะ ศัลยกรรมมีเอฟเฟกต์สองด้าน ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี
อืม
อยู่ที่เราว่าเราอะจะเลือกหยิบด้านที่ดีของมันมาทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า
Beauty Expert.